วันนี้ที่วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย นำผู้บริหารข้าราชการ สมาคมแม่บ้านมหาดไทยและเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ร่วมทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล และถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระเทพวชรเมธี อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย รองเจ้าคณะภาค หกถึงเจ็ด ธรรมยุทธ์ ผู้ช่วยเลขานุการ สมเด็จพระสังฆราช ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม และพระมหาคณิสร ผู้ช่วยเลขานุการ สมเด็จพระสังฆราช ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม นำพระสงฆ์และสามเณรจำนวน ยี่สิบ รูป รับบิณฑบาต